เจ้าไปเอาหลม
ก็
เขาควางหลังนะ
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา
เจ้าลูกลบโอ้แต่กะ ไปมันงามเนาะ
เนี่ยอะไรป่ะ
แต่
มันใหญ่หรือมันสูงนี่น่ะ
ครับ
เงา
โอ้
เอาน่ะ
ล่ะ
ไปอยู่ในเวียงไป
เออ คุณเตคุณเตปล่อยเนี่ยเป็นเอาเลยปล่อยเอาเลย
อ่าสามกุ้งเลย
แต่กุ้งเลย ครับ
ใหญ่ตัวใหญ่น่ะ
ครับ ไม่ใช่ใบใบตาลกี่แผ่น
อยู่แถวนี้ไหมน้องไปเดินไปรับ
ที่ตะเพียนจกตะเพียนลาบ
โอ้ของของ ซื้อมาทั้งชีวิต
ต้นตะไดตา
แปดสิบบาท
สิบบาทเลย ขายเป็นชุดก็จะได้ปกติ เดี๋ยวโต๊ะผมหลอก ต้นนั้นนะ มองนี่เขาจำได้อยู่ เอาเลยเข้ามา
ไม่สามโมงสองโมงกว่า
คุณขับรถมาอีก
มันจะออกทีวี
น้องเติมน้ำน้ำ ให้โดนัทนี่อันตัว
ไปมะม่วง
จะทำถูก
ใหญ่เนาะ
นี่กันนั่นเหรอลูก นี่ได้ลูก
อ่าหันข้างหมุนหมุนข้างอ่า
ตาก็อยู่
ตา ตาครับตาตาจักสาน ใบตาลเนี่ยมาเหมือนหรือยังครับตา
เหมือนแล้ว
อืม
ได้หลายปีแล้ว
ประ ประมาณสักกี่ปีครับตา
ห้าหกปีแล้ว
ครับ ในในส่วนของการทำนี่เขาจะ ทำมันอย่างพ้องครับ ที่เป็นรูปแบบที่เขาทำนะครับ
ทำป่าตั๊กแตนนก ปู ปลา กัดปลา อย่างได้บด
อืม
ไก่ ต้นไม้ เครื่องบิน
อืม อืม เขาใจวัสดุเป็นอย่างนะครับตา
ตาลครับ
ใบตาล
ใบตาล
อืม
ทำด้วยใบตาลอย่างเดียว
ครับ แล้ว
มันทนดี
แล้วชิ้นนี้ขายราคาเริ่มต้นตั้งแต่ตอนใดครับ มีตั้งแต่แต่ตอนใด
กุ้งนี่สาวบาท
ครับ
ตั๊กแตนก็สาวบาท
ครับ
ต้นไม้แปดสิบบาท
อืม
เครื่องบินเก้าเก้าสิบเก้า
ครับ แต่ละวันนี่เนี่ยได้ประมาณสักกี่ชิ้นครับตาครับ
ก็ยากไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เพิ่นมาขายกับแปงด้วย
อ่า
ขายด้วย
อืม
เพิ่นมาซื้อต้นไงเนี่ย มันลุงก็ต้องแปง
อืม
แตนอ่ะ
อืม
แตนแตนไปเรื่อยๆ
ครับเฉลี่ยรายได้ต่อวันนี่สักประมาณเท่าไหร่ครับพอมาขายตอนนี้
ห้าร้อย
อืม
ได้อยู่
ประมาณห้าร้อยเนาะ อืม
วันนะ
ครับ ตาอยู่ส่วนใหญ่ไปขายที่ไหนครับ
ใครคนเดิน
อืม ถนนคนเดินล่ะ
ถนนคนเดิน เสาร์อาทิตย์
ครับ
กันกะ หน้าหมอ
อืม ครับ กำ อ่ากำมาเลย กำออกเลยตาปล่อยแล้วเออ
หลานจะเลิกโรงเรียนมาแล้ว